เนี่ยเอาต้นอ้อยลงละ ต้นอ้อยต้น ทำง่ายๆไม่ได้ทำยากอะไร แชะแชะ เอาปอเช่มาเพราะเมื่อเช้า เอาปอเช่มาเมื่อเช้าเพิ่งไปล้างมา โอ้โหเอามาที่เลอะทั้งทั้งกระบะทั้งปอเช่เพิ่งล้างก่อนวันงาน วันที่หกเพิ่งเอาไปล้างมา โอ้โห เละ ฝนตกสองวันเอาไปงานวัดเอามางานที่นี่ เละนี่เสาขึ้นหมดแล้ว โอ้ยเสาเยอะมาก โอ้เสาเยอะมาก เสาเยอะมากค่ะไม่รู้กี่ต้นกี่ต้น นี่มันจะโอ้ไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วเขาขึงอันนี้ไว้ เขาขึงลวด ลวดเขาต้องเป๊ะนะทุกคน ลวดเขาก็ต้องเป๊ะต้องอะไร เออ ฮึบ ข้ามเลย เดี๋ยวเขาจะเทพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาเอาปูนเท พรุ่งนี้เอาปูนลง พรุ่งนี้เอาปูนลง ฮึบ ฮึบอึบ นี่เมื่อเช้าเมื่อเช้ายกเสาสองต้นนี้เสาเอกเสาโท ก็ได้ทำพิธียกไปตามธรรมเนียมโบราณ ไม่ได้ทำอะไรเยอะคนแก่คนเฒ่าก็มาช่วยกัน เนาะผูกต้นอ้อยต้นกล้วยทำแบบโบราณ ต้นอ้อยต้นกล้วยผ้าสามสีผูกยอดเสาไป ก็ ยกแล้ว ก็เรียบร้อยไปดูเหล็กสิดูเหล็ก ดูเหล็กหนามากเห็นปะ เหล็กหนามากทุกคน เหล็กหนามาก อันนี้ที่เทลงไปเป็นพิธีเมื่อเช้า อันนี้ที่เทลงไปเป็นพิธีเมื่อเช้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เขาสั่งปูนมาลง โหใหญ่มากพอขึ้นเสาแล้วตายห่าแล้วอยู่ยังไงวะเนี่ย ตายแล้วจะดูแลไหวไหมเนี่ย โอ้ยพอขึ้นเสาแล้วมันทำไมมันใหญ่จังอะ <laughs> ตอนดูในหลุมมันนิดเดียวนะ ตอนดูในหลุมมันนิดเดียวนี่ต้นอ้อยต้นอ้อยต้นกล้วยเดี๋ยวแม่เขาจะไปปลูกหลังกำแพง นี่นี่นี่เรียบร้อย เรียบร้อยการันตี พี่คนนี้การันตีอีกแล้ว พี่คนนี้การันตีอีกแล้ว โหทำไมมันใหญ่จังอะจะอยู่ไหวไหมเนี่ย สิบห้า อ๋อตายแล้ว ดูเสาทีทุกคน โหใหญ่มากอะ เห็นเสาแล้วถึงรู้ว่ามันใหญ่อะ ชั้นสองอย่าให้ต่ำนะคะพี่ พี่อะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้สักทีเลย ชั้นสองอย่าให้ต่ำนะคะชั้นหนึ่งกำลังดีสามเมตรเท่าไหร่นะสามเมตรสอง ใช่ไหมคะชั้นชั้นหนึ่งอ่ะชั้นสองเท่าไหร่ไม่รู้ชั้นสองความสูงเท่าไหร่คะชั้นสองความสูงเท่าไหร่ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่กลัวมันจะต่ำ ชั้นสองความสูงเท่าไหร่นะคะ ชั้นหนึ่งอ่ะรู้ว่าสามตีฝ้าแล้วเหลือสามเมตรสอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะที่คุย แต่ชั้นสองอะเท่าไหร่ไม่รู้ความสูงอะ ตีฝ้าแล้วความสูงเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ พอไม่ต้องรดน้ำเลยฝนตก สบายดีเหลือเกินไม่ต้องรดน้ำให้วุ่นวาย พะโล้ค่ะ <laughs> พะโล้พักก่อนนะพี่สตางค์พะโล้พักก่อนพะโล้เจ๊จ้อ ทำกินอยู่เมนูเดียว ทำเป็นอยู่เมนูเดียวนะพะโล้พะโล้ <laughs> เจ๊จ้อเขาเป็นน่าจะเปิดร้านขายพะโล้เถอะถ้าจะขยันทำพะโล้ขนาดนั้น เอออร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม แกจะแกจะ พี เค กับดิฉันดิฉันยังไม่ว่างเลยพี่สตางค์ไป พี เค กับนางหน่อยไปคุณแม่ต้องทำยอด ตอนช่วงหลังคุณแม่ยอดตกคุณแม่ต้องทำยอดโอ้โหดู โอ้โหสูงอ่ะ สูงว่ะ คุณแม่ต้องทำยอดไงยอดตก ไม่มีคนส่งของขวัญให้คุณแม่ก็ไม่มียอด คุณแม่ก็ไม่มียอดคุณแม่ก็ คุณแม่ก็ลำบากยอดไม่ถึงเป้า คุณแม่ก็ลำบาก เฮ้ย เพิ่งเสร็จไงพี่ตตาง อ๋อสามเมตรเจ็ดโอเคโอเคได้ค่ะสามเมตรเจ็ดได้อยู่ ได้ค่ะสามเมตรเจ็ด หนูกลัวมันจะต่ำอย่างเดียวหนูหนูไม่ชอบบ้านแบบทึบทึบทึบ หนูไม่ชอบบ้านทึบบ้านต่ำมันดูอึดอัด ไม่ไม่ชอบบ้านทึบ ไม่ไม่ชอบบ้านทึบกับไม่ชอบบ้านต่ำเวลาเข้าเวลาไปอยู่มันอึดอัด ที่บ้านโป่งมากเลยบ้านที่อยู่อะ ฝ้าสูงมาก แม่ทำซะสูงอลังการเลย อยู่สบายดีโปร่งมันโล่งแล้วมันมันไม่อับค่ะมันไม่ร้อน ถ้าบ้านต่ำอะจบเลยนะทุกคนถ้าตีฝ้าแล้วต่ำอย่างเงี้ยโอ้โห มองขึ้นไปนิดเดียวเห็นฝ้าอะไรเงี้ยอ้ายไม่น่าอยู่ อึดอัด อึดอัดอึดอัด หลังคาต้องเสร็จก่อนหน้าฝนโอ้ยช่างเขารู้วันนี้เลือกเลือกกระเบื้องไปแล้วกระเบื้อง เอส ซี จี อย่างดี วันนี้เลือกกระเบื้องไปแล้วจ้ะเลือกกระเบื้องไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ลง ลงเสาเสร็จปุ๊บ ก็เลือกกระเบื้อง เลือกกระเบื้องไปเรียบร้อยค่ะวันนี้เลือกกระเบื้องและสั่งกระเบื้อง กระเบื้องมุงหลังคาโครงมันไม่ได้นานนะทุกคน โครงไม่ได้ไม่ไม่นานค่ะโครงไม่นาน สามเดือนก็พอดีหน้าฝนพอดี มีนาเมษาพฤษภาพอดีเลยค่ะ พฤษภาก็ฝนก็เตรียมลงแล้วเหมือนกันนะ ฝนก็เตรียม เตรียมลง ไม่เห็นปลาช่อนมันลงหลายวันแล้วไม่รู้มันไปอยู่ไหน ไม่เห็นปลาช่อนมันไม่ไม่เห็นปลาช่อนมันขึ้นหลายวันหลายวันนะ มีใครแอบโซยปลาช่อนดิฉันไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มีใครแอบโซยปลาช่อนไปแล้ว นี่ทุกคน ไว้ต่อไปอยู่ตรงนี้เห็นชัดมาก นี่เห็นบ้านชัดเลยปะ เห็นเสาไหม เห็นไหม นี่ไว้ต่อไป เห็นบ้านชัดมากทำเสร็จแล้วจะสวยมากมายืนมายืนตรงนี้ถ่ายรูปไปตรงนี้จะสวยมาก ไว้ต่อไป นี่ นี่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  นี่ ตอนกลางคืนไม่ได้ไลฟ์ค่ะพี่ไม่ว่าง ไม่ว่างขี้เกียจด้วย ขี้เกียจด้วย อะไรเฉพาะช่วงเย็นกลางค่ำกลางคืนบางทีก็ไลฟ์แป๊บนึงแต่ไม่ได้ไลฟ์ดึกเพราะว่ามีวิ่งด้วยอะไรด้วยแล้วก็ มีงานเยอะก็เลยขี้เกียจ แต่ช่วงเย็นเนี่ยไลฟ์แน่นอนเดินเล่น เพราะว่าต้องมาเดินเล่นทุกวัน เดี๋ยวให้พ่อทำสวิงมาตักขยะขึ้นดีกว่า ขยะ ขยะในบ่อน้ำวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดี ทัศนียภาพไม่ดี ให้เขามาเอา ดีนะฝนตกมาช่วยได้น้ำขึ้นมาอีกหน่อย ฝนตกมาช่วยค่ะทุกคน ได้น้ำมาช่วยเอาไว้เอาไว้รดน้ำต้นไม้ ได้น้ำมาช่วยเอาไว้รดน้ำต้นไม้ นอน โอ้โหไว้ต่อไปตรงนี้มองมองเห็นบ้านชัดมากสวยมาก ชัดมากสวยมาก แดดเพิ่งมาออกตอนเย็นเนี่ยเห็นไหมแดดส่องเต็มๆเลยทุกคนดูดิ ต้นไม้ดิฉันนะแดดมันมาทางนี้อะตอนเย็นเห็นปะ ตอนบ่ายแดดแดดช่วยเต็มๆเลย แดดช่วยเต็มๆเลยค่ะทุกคนเห็นปะ แดดช่วยเต็มมากเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี้ยจะไวแล้วค่ะถ้าขึ้นโครงเนี่ยไวแล้ว ช่างทำงานทุกวันแล้วค่ะไว เดี๋ยวขึ้นแล้วบอกเลย เดี๋ยวไวละ เดี๋ยวไว เดี๋ยวไวเดี๋ยวไว บ้านดิฉันไม่มีคำว่ารกค่ะคุณไปดูบ้านดิฉันได้บ้านดิฉันบ้านเก่าก็ไม่มีห้องเก็บของแต่ไม่มีคำว่ารกค่ะ ไม่มีคำว่ารกรกนะอยู่นี่รกนั่นเป็นนิสัยของเจ้าของบ้านค่ะ ไม่ใช่เป็นที่ตัวบ้าน บ้านไม่จำเป็นต้องมีที่เก็บของก็ไม่รกค่ะ แต่มีจะดีมากเป็นสัดส่วนแต่ถึงต่อให้มีถ้านิสัยมักง่ายก็คนอยู่มักง่ายยังไงก็รกค่ะ ไปดูบ้านดิฉันได้ของเยอะแต่เป็นระเบียบ ไม่มีคำว่าลกลกไม่ได้ค่ะ อันไหนเกะกะทิ้งหมด how to ทิ้งบอกเลย อันไหนเกะกะดิฉันจับทิ้งหมด ไม่สนใจกล่องเกิงอะไรแม่เก็บไว้ดิฉันขโมยเอาทิ้งหมดแหละตอนกลางคืนเวลาดิฉันวิ่ง เวลาดิฉันวิ่งเวลาอะไรอ่ะ ดิฉันก็ เอาถุงดำลูกหนึ่ง เอาถุงดำลูกหนึ่งจริงดิฉันนะเอาถุงดำลูกหนึ่งเลยค่ะ อันไหนไม่ใช้อันนี้กล่องโน้นเนี่ยบางทีแม่ชอบเก็บไง เก็บลงเก็บหลอดเก็บไว้ดิฉันเอาขโมยทิ้งหมดแหละขี้เกียจ เอาทิ้งหมดไม่เอาไม่เอาไม่เก็บเก็บไว้ทำไมมันรก เดี๋ยวมันอาจจะใช้นะเดี๋ยวเผื่อใช้ ไม่เอาไม่มีคำว่าเผื่อ เดี๋ยวใช้ค่อยซื้อ ทุกคนดิฉันนั่งกินอันนี้ก่อนดิฉันจะกินโรตี ดิฉันจะกินโรตี แอะ อุ้ยบ้านเขาดีขึ้นเยอะนะฮะบ้านแม่จ้ออ่ะ บ้านบ้านนางดีขึ้นเยอะนะคุณถ้าคุณเห็นบ้านนางแต่ก่อนนะเวอร์ชั่นแรกนะคุณ โอ้โหยิ่งกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะนะคะ บ้านเจ๊จ้อเวอร์ชั่นเดิมนะไม่อยากจะบอก สุดๆ <laughs> เวอร์ชั่นเดิมเคยเห็นบ้านนางเวอร์ชั่นเดิมหรือยัง อันนี้ถือว่าสะอาดแล้ว สวยปูกระเบื้องไง ปูกระเบื้องแล้วมีตีฝ้าหลุมเขาบอกบ้านเขาตีฝ้าหลุม บ้านคนรวยมีฝ้าหลุมมีแอร์ มีฝ้าหลุมมีแอร์คือคนรวยค่ะเจ๊จ้อบอก สมสมการของเจ๊จ้อคือถ้าบ้านมีฝ้าหลุมคือบ้านคนรวย <laughs> กินโรตี หิว อยู่ดีๆก็นึกอยากโรตีให้พ่อไปซื้อโรตีหน้าเซเว่น เซเว่นท่าใหม่ เซเว่นท่าใหม่ ทุกอย่างโอเคนะคะ ไม่ดิฉันไม่ได้อ้วนช่วงขาขาเล็ก ดิฉันเป็นคนขาเล็กแต่ดิฉันอ้วนอ้วนช่วงท้อง ดิฉันมีห่วงยาง ลงพุงค่ะเป็นคนลงพุงกับออกแก้มออกหน้าออกเหนียง ช่วงล่างมันไม่ลงน้ำหนักมันไม่ลงไปช่วงล่างมันมันอยู่ช่วงกลาง ไม่ได้พกน้ำมาค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาน้ำมา จะหิวน้ำใช่ไหม มันจะหิวน้ำใช่ไหม หิวน้ำไม่เป็นไรหิวน้ำเดี๋ยวเดินกลับ เดี๋ยวเดินกลับเร็วค่ะ อืม มานั่งดูความสำเร็จ เห็นเสาแล้ว เห็นเสาแล้ว <laughs> เห็นเสาแล้ว เห็นเสาแล้ว เฮ้ยไปเลย ไม่ต้อง เห็นเสาแล้วโว้ย <laughs> มีปลาไหม มีปลาช่อนค่ะข้างล่าง อืม พ่อแล้วเหรอ ใช้พ่อแล้วเหรอ ขนาดบอกว่าอยากกินโรตีอ่ะแป๊บเดียวไปซื้อให้เลยนะพ่อน่ารักมาก นี่ทุกคนไว้ต่อไปดิฉันก็นั่งเล่นตรงนี้ เย็นๆเดี๋ยวปลูกบัวปลูกอะไรมันก็จะเห็นเนี่ยตอนเย็นเราก็นั่งเล่นตรงนี้ เดี๋ยวปลูกต้นไม้ ทำเรือนริมน้ำแล้วก็ ปลูกดอกบัว เย็นมาแล้วก็นั่งเล่นตรงนี้แหละ นั่งเล่นตรงบันไดเนี่ยก็พอแล้วเนี่ย แค่นั่งเล่นตรงบันไดนี่ก็เลิศแล้ว วิวสวยมาก วิวสวยมากไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งดู กำแพงสวยมากมีแต่คนบอกว่าสวย ยังไม่เห็นมีคนบอกตั้งแต่ทำมายังไม่เห็นมีคนติสักสักเรื่องเลยนะที่ทำมาเนี่ย ยังไม่เห็นมีคนบอกเลยว่ารั้วไม่สวยเลยไม่มีสีเสืออะไรเราเลือกดีด้วย สร้างบ้านเราต้อง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทำเลยนะคะทุกคนเราต้องมี reference ก่อน อยู่ในใจเราก่อนว่าเราอยากได้แบบนี้อะไรแบบนี้ต้องคิดก่อน แล้วก็คุยกับช่างเขา คุยให้เคลียร์เลย เวลาคุยกับช่างอ่ะอย่าอย่าไปคิดว่าช่างเขาจะคิดเผื่อให้เรา ช่างเขาไม่รู้หรอก อย่าไปแบบบางคนนะไม่กล้าบอกช่างไง ไม่กล้าบอก นู่นนี่นั่น ไปคิดว่าอ๋อเดี๋ยวช่างเขาคงคิดให้อืมไม่หรอกเขาไม่คิดให้มึงหรอกมึงต้องคิดเอง มึงยอมไหนก็บอกเขาไปเลยดูมาสีไหนอะไรยังไงบอกเขา เขามีหน้าที่แค่ทำตามที่ ตามความทำตามความต้องการเรา เราเป็นเจ้าของบ้าน บอกเขาให้ชัดจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังต้องบอกให้ละเอียด อย่างที่เป็นข่าวไงล่าสุดที่ดิฉันดูอะบอกไม่ละเอียดแล้วก็ต้องมาแก้นู่นแก้นี่บอกให้ชัดไปเลย หนูนี่แหละไม่กล้าบอกช่างสุดท้ายเละเละจริงค่ะเละแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเดี๋ยวต้องมาแก้ทีหลัง แล้วมันก็จะผิดใจกันด้วยนะพอเริ่มแก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมันจะเริ่มมันจะต้องมีส่วนต่างมีอะไรนู่นนี่นั่น บอกให้ชัดไปเลยบอกให้ชัดเอาวัสดุมาเทียบให้เขาดูบอกว่าเอาแบบนี้ไปดูมาขอแบบนี้แบบนี้คือเราต้องมีข้อมูล ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยทำบ้านก็แค่แบบ อยากทำนึกอยากทำก็ทำเลยอย่างเงี้ยแล้วพอออกมามันไม่ได้ดั่งใจไง ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง ต้องละเอียดต้องละเอียด อืม อืม นะ อืม แล้วที่สำคัญก็คือดูงบประมาณด้วย <coughs> ที่สำคัญที่สุดคือต้องดูงบงบในกระเป๋าด้วยนะคะ อยากได้ของดีแต่งบไม่พอก็ ก็ จะเป็นปัญหาแล้วก็ต้องก็ต้องหลบไปใช้อันนู้นอันนี้ เน้นเน้นราคาถูกหน่อยแต่ความทนพอกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่บ้านเราเราอยู่ถูกต้องค่ะ ก็บอกให้ชัด เหมือนดิฉันเนี่ยบอกให้ชัดเลยไปนั่งจิ้มเอาเลยค่ะตอน ตอนออกแบบ ตอนออกแบบไปนั่งจิ้มเอาเลย นั่งจิ้มกับวิศวกร ไม่ใช่สถาปนิก จิ้มเลยบอกอันนี้เปลี่ยนอันนี้นะคะ ต้องการแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ห้องไม่เอาเยอะ เน้นโล่งโปร่ง ก็บอกเขาไป จิ้มนู่นจิ้มนี่ มารอดูกันค่ะ สี่เดือนเดี๋ยวเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วอีกสี่เดือน ตอนนี้เดือนอะไรอ่ะ มีนามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาอ่ะกรกฎา กรกฎาเห็นโครงเห็นหลังคาเรียบร้อย รอดูได้เลย เออ เปิด TikTok มา มีบ้านใครคนหนึ่งเขาเหมือนเขาเป็น เขาเป็นเน็ตไอดอลป่ะ ที่เขาเขาทำไปหมดไปสิบสองล้านน่ะ แต่บ้านเขาแบบ <laughs> ดูไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย หมดไปสิบสองล้าน หมดไปสิบสองล้านอะ เออ ไม่รู้เขาเป็น แอล จี บี ที เหมือนกันนะนางก็เป็น แอล จี บี ที แล้วนางก็พารีวิวบ้านสงสารเนาะ สงสารนะทำไมอย่างนั้นนะ เออถ้าอ๋อพี่ก้งคนร้อยเอ็ด สงสารโอ้ถ้าเป็นดิฉันดิฉันน้ำตาไหลเลยนะถ้าสิบสองล้านได้แค่นั้นอะ ได้แค่โครงอะ ได้แค่โครงอะ อือหือ แล้วผู้รับเหมาเบิกเงินเขาไปทำอะไรหมด ผู้รับเหมาเบิกเงินเขาไปทำอะไรหมด งง เออเบิกเงินเขาไปอ่ะเออ สิบสองล้านมันต้องได้มากกว่านั้น อันนี้สิบสองล้านหลังคายังไม่มีเหรอ สิบสองล้านยังไม่มีกระเบื้องมุงหลังคาเลยตลก บ้า สิบสองล้านอ่ะยังไม่มีกระเบื้องมุงหลังคาเลยกูจะบ้าตาย แต่นางก็ดีนะนางรีวิวแล้วนางรีวิวแบบตลกอ่ะ บ้านดิฉันปีเดียว สัญญาต้องจ่าย สัญญาต้องจ่ายเป็นงวดงวดค่ะ สัญญาต้องจ่ายเป็นงวดงวด อืม มันต้องจ่ายเป็นงวดงวดดีแล้วสัญญามันต้องชัดเจน ตัวเล็กไปไหน ตัวเล็กไปไหนตัวเล็ก
โอ้ยต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันไหนคะ
ต้นเนี้ย
อันนี้เหรอฮันหน้าสุดเหรอ
อะไร
อันหน้าสุดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
พยอมค่ะ
โอ้
ต้นพยอม
ถึงแสนไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าจริงๆราคาที่ขายอะถึงแต่ว่าหนูได้ราคาถูกมา
เหรอ
ใช่
ไม่อายุมันก็ต้อง
เป็นร้อยอันเนี้ย
เอออายุน่าจะน้อย
ใช่ตัวเนี้ยเพราะว่ายายคนที่เขาขายให้อะเขาบอกเขาเห็นตั้งแต่เขาเขาเกิดแล้วเขาก็เห็นแล้วอะ
ไปบอกเนี่ยอายุมันจะยืนต้องเป็นไม้ที่ว่าโตโต
ใช่ค่ะโชโตช้าพยอมแล้วก็รากมันไม่ค่อยอันนี้ละ
ไว้แถวบ้านเรานี่ไม่ ไม่ไม่มีแล้วนะ
ไม่เห็นเลย
เออไม่ค่อยยอมนะ
พยอมดอกมันจะหอมค่ะดอกหอมหอม
ไอ้นี่ตะแบกหรือว่า
ต้น
ประดู
ต้นกลางใช่ไหม
เนี่ย
ต้นกลางเป็นตะแบกค่ะ
ตะแบกอะ
ตะแบกเงินตะแบกทองอันนั้นเป็นตะบกต้นพูนซับ
โอ้ ตะบกบ้านเราปะเนี่ย
น่าจะเหมือนบ้านเราไหมอ่ะต้นพูนซับอ่ะเขาเรียกพูนซับ
มันจะมีมันจะมีเม็ดที่เขาเอามาผ่าแล้วกินเนื้อในมันเนี่ย
น่าจะหนูว่าน่าจะใช่ใช่ไหมทุกคนต้นพูนซับใช่ไหมตะบกใช่ปะ
เพราะว่า ตรงเนี้ยเมื่อก่อนบ้านที่ผมเนี่ยต้น
เขาโค่นไปแล้วเหรอ
โอ้โห ต้นใหญ่โตนะต้องโค่นไปแล้วตรงมันจะอยู่ตรงตรงป่า
เออ
กล้วยต้นใหญ่นะ
เนี่ยเสียดายโค่นหมดอ่ะ ไม่มีให้ดู